สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอนิเมะน่ารัก ที่ทำให้หัวใจคุณอบอุ่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อนิเมะน่ารักตาเป็นหมวดหมู่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอบอุ่น สีสันสดใส และตัวละครนี่น่ารักเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า เรื่องแรกที่เราอยากแนะนำคือ The Singing Ravenous ซึ่งมีเนื้อหาที่น่ารักและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างตัวละครหลัก มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง ต่อมาเรามีชื่ออนิเมะที่เป็นเรื่องราวของการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความน่ารักและความประทับใจ การออกเดินทางของตัวละครในอนิเมะนี้ จะทำให้คุณหัวเราะและร้องไห้พร้อมๆกัน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เรามีชื่ออนิเมะที่มีตัวละครที่น่ารัก และเนื้อเรื่องที่อบอุ่น มันเป็นอนิเมะที่สมบูรณ์แบบสำหรับการนั่งดูในวันหยุดยาว ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าคุณเฮียอนิเมะกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาเพิ่มเติม และแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณชอบอนิเมะเองเรื่องไหนบ้าง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป บ๊ายบาย